โอเมก้า-3 คือกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ที่มีประโยชน์มากต่อร่างกาย โดยแหล่งรวมโอเมก้า-3 ที่ดีที่สุดก็คือปลาครับ
Wow.
แล้วปลาไทยที่หากินได้ง่ายๆ ไม่แพงมาก มีปลาอะไรบ้างที่มีโอเมก้า-3 สูง วันนี้เราคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ โอเมก้า-3 คือกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ที่รู้จักกันในนามพูฟ่า ไขมันชนิดนี้อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญในการทำงานของทั้งสมอง หัวใจและหลอดเลือด รวมถึงการเจริญเติบโตของร่างกาย โอเมก้า-3 เป็นกรดไขมันที่ร่างกายของเราสร้างเองไม่ได้ และเป็นสารตั้งต้นของกรดไขมันสำคัญอีก 2 ชนิดก็คือ EPA และ DHA ครับ
Okay.
ดังนั้นการเพิ่มปลาเข้าไปในอาหารแต่ละมื้อ เพื่อร่างกายได้รับปริมาณโอเมก้า-3 ที่เพียงพอ จึงมีความสำคัญมาก แต่เมื่อเรานึกถึงปลาที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า-3 เราก็มักจะกล่าวถึงแต่พวกปลาน้ำเย็นจากต่างประเทศ เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาทูน่า หรือว่าปลาซาดีน แล้วถ้าปลาในประเทศไทยบ้างล่ะ ปลาชนิดไหนที่มีโอเมก้า-3 สูงบ้าง ปลาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ปลาที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด ว่าเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโอเมก้า-3 ก็คือปลาแซลมอนครับ โดยปลาแซลมอนจะมีปริมาณโอเมก้า-3 ประมาณ 1,000 ถึง 1,700 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักเนื้อปลา 100 กรัม ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณโอเมก้า-3 ในปลาไทยแล้ว ก็พบว่าปลาไทยมีโอเมก้า-3 สูงไม่แพ้ปลานอกเลยครับ แถมราคาก็ไม่แพงมาก และยังหาทานได้ง่ายอีกด้วย โดยปลาไทยที่มีปริมาณโอเมก้า-3 สูง 3 อันดับแรกก็คือ ปลาสวาย ปลาทู และก็ปลาช่อนครับ โดยปลาสวายจะมีปริมาณโอเมก้า-3 สูงถึงประมาณ 2,000 มิลลิกรัม ต่อเนื้อปลา 100 กรัม สำหรับปลาทูและปลาช่อนมีปริมาณโอเมก้า-3 ประมาณ 1,000 ถึง 1,600 มิลลิกรัม ต่อเนื้อปลา 100 กรัมครับ สำหรับปลาไทยชนิดอื่นๆ ที่ยังมีโอเมก้า-3 สูง แต่ก็อาจจะน้อยลงไปนิดหน่อยตามลำดับ ก็ได้แก่ ปลาอินทรีและปลาเนื้ออ่อน อันเนี้ยจะมีอยู่ประมาณ 600 ถึง 800 มิลลิกรัม ต่อเนื้อปลา 100 กรัม
Yes.
ส่วนปลากระพงขาวและปลากระพงแดง อันเนี้ยก็มีโอเมก้า-3 สูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 400 มิลลิกรัม ต่อปริมาณเนื้อปลา 100 กรัม และปลาดุกอุย มีปริมาณโอเมก้า-3 ประมาณ 250 มิลลิกรัม ต่อเนื้อปลา 100 กรัมครับ เคล็ดลับการกินปลา ให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพสูงที่สุด ข้อแรก เราควรกินปลาอย่างน้อย 3-4 มื้อต่อสัปดาห์ครับ การกินปลาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราได้รับโอเมก้า-3 อย่างเพียงพอ โดยหากเรากินปลาอย่างน้อย 2-3 มื้อต่อสัปดาห์ ก็ไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันปลาหรือว่าวิตามินเพิ่มเลยครับ
Okay.
เคล็ดลับข้อที่ 2 นำปลามาทำอาหารให้หลากหลาย
Wow.
เราสามารถนำปลามาทำอาหารได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นนำมานึ่ง ต้ม ย่าง หรือว่าทอด ซึ่งแต่ละอย่างอาจจะทำให้สูญเสียสารอาหารบางอย่างไปบ้าง แตกต่างกัน ดังนั้นการสลับแบบกันไปก็จะดีที่สุดครับ แล้วก็แนะนำให้กินแบบทอดนานๆครั้งก็พอนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ไขมันจากน้ำมันที่ใช้ทอดปลามากเกินไป แล้วก็ควรกินปลาคู่กับผักต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้ใยอาหารด้วยนะครับ 3. ปลาแปรรูปมีประโยชน์น้อยกว่า ปลาที่นำมาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นปลาเค็ม ปลาตากแห้ง หรือว่าปลากระป๋อง จะเหลือสารอาหารต่างๆน้อยลงครับ โดยเฉพาะโอเมก้า-3 ที่จะสูญเสียออกไประหว่างขบวนการแปรรูป ดังนั้นการซื้อปลามาประกอบอาหารแบบสดๆ จึงดีที่สุดครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตาม DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ